งานนี้ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลนั้นไร้น้ำยาพลเอกประยุทธ์นั้นไร้น้ำยานะครับคุณผู้ชมครับในฐานะที่เป็นชายชาติทหารแล้วก็เป็นผู้นำ ที่ได้อำนาจมาจากการยึดอำนาจและรับปากกับประชาชนเอาไว้ว่าจะปฏิรูปพลังงาน นะเพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับประชาชนเนี่ยมากที่สุดแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมผมพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับเราต้องเอาความจริงมาพูดกันเท่านั้นย้ำนะครับอยู่มา8 ปีเคยรับปากว่าจะปฏิรูปพลังงานแต่วันนี้การจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ต้องไปวิงวอนนะครับ เอาจากกลุ่มทุน ต้องไปวิงวอนนะครับ ใช้คำว่าขอความร่วมมือมันก็คือวิงวอนนั่นแหละอย่างเมื่อวานนี้สุพัฒนพงษ์รองนายกรัฐมนตรีพลังงานนะครับก็บอกว่า อย่าเพิ่งไปกดดันเขานะอย่าเพิ่งไปกดดันเขากำลังเจรจาอยู่กำลังคุยอยู่ จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันกำลังคุยอยู่กำลังเจรจาอยู่คุณผู้ชมครับ ทั้งขอความร่วมมือทั้งอย่าไปกดดันเขาอย่าไปบังคับเขากำลังเจรจาอยู่นะครับ ทั้งหมดเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความพินอบพิเทานะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความพินอบพิเทาและที่สำคัญถ้ากรไม่ออกมาพูดเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ก็ไม่พูดที่ไม่พูดเดี๋ยวเพราะไม่รู้เรื่องหรือว่า รู้แต่ปิดบังเอาไว้ แล้วสุพัฒนพงษ์ก็น่าจะรู้ดีเพราะเป็นลูกหม้อเก่าของปตท. เขาก็ไม่พูดอะไรจนกระทั่งกรมาแฉคุณผู้ชมนึกออกไหม พลเอกประยุทธ์ คือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือว่าเขาปิดบังเอาไว้หรือถ้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยนะแล้วเขามีเจตนาดีอยากช่วยประชาชนนะ คุณก็ต้องมองตัวเองว่าเฮ้ยกูทำไมกูไม่รู้วะ กูไม่ฉลาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันต้องตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกัน นะเป็นเรื่องปกติของคนนะครับ แล้วก็ต้องมองไปที่เฮ้ย คุณน่ะผมตั้งคุณมาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีพลังงานทำไมคุณไม่เคยพูดเรื่องนี้กับผมเลยอ่ะ ทำไมต้องปล่อยให้กรเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเนี่ยนักการเมืองเนี่ยเขาออกมาพูดก่อน จนคนไทยทั้งประเทศรู้พอเขารู้ในอารมณ์เหมือนจับได้ พอจับได้ก็บอกว่าจะไปขอความร่วมมือ ผมใช้คำว่านี่คือศัพท์ในระดับเดียวกับการวิงวอนนะครับ คือตอนนี้เจรจาอยู่นะ คือเขาไม่ให้ให้ไม่ให้ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของเขานะครับเรื่องของกลุ่มทุนแล้วถามว่าเนี่ยตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาไหนปฏิรูปพลังงานเพื่อประชาชน วันนี้ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับต้องไปวิงวอนต้องไปอ้อนวอนให้กลุ่มทุนเนี่ย เขาเมตตา ต้องไปอ้อนวอนให้เขาเจียดกำไรมาแบ่งให้อะ บริษัทขนาดใหญ่ไม่กี่บริษัทนะครับ 6-7 บริษัทคนไทยไม่รู้กี่สิบล้านคนวันนี้ต้องอยู่ในสถานะที่ น่าเศร้าอ่ะ ที่พลเอกประยุทธ์พาประเทศมาอยู่แบบเนี้ย น่าเศร้าไหม ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเดือดร้อนกันอย่างแสนสาหัส นะกระทรวงพลังงานยังขำอยู่เลยทำเตามหาเศรษฐี นะแล้วก็เขียนแบนเนอร์ว่าดูรวมๆแล้วประหยัดเหลือเกินก็ไปล้อมากับเพลงของ ป้างนครินทร์ ตลกเหรอ สนุกเหรอครับ นะมีเงินดงเงินเดือนกินเนี่ย นะครับ ใช้เงินภาษีของประชาชนมีชีวิตอยู่สุขสบายนี่ นะครับสนุกเหรอครับชาวบ้านเขาลำบากลำบนดูรวมๆแล้วประหยัดเหลือเกิน เตาเศรษฐีเตามหาเศรษฐี โอ้โหคุณผู้ชมครับเหมือนอยู่คนละโลกอะอารมณ์ความรู้สึกนะทีนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการไปขอเนี่ยเขาให้ไม่ให้ไม่รู้นะครับ เพราะเขาก็มีผู้ถือหุ้นบางอันก็เป็นผู้ถือหุ้นชาวต่างชาติหรือเขาให้เนี่ยมันก็เป็นบุญคุณกัน สุดท้าย คนไทยต้องกลายมาเป็นบุญ ต้องเป็นบุญคุณของบริษัทขนาดใหญ่เหล่านี้เหรอที่ ต้องมา เจียดเงินกำไรให้คนไทย หรือจริงๆทรัพยากรเหล่านี้มันควรเป็นของคนไทย แล้วกลุ่มทุนควรอยู่ในสถานะที่ เข้ามารับใช้ เข้ามาบริการแล้วก็ปันกำไรบางส่วนไป แต่ผลประโยชน์มันควรอยู่ที่คนไทยแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า ต้องไปวิงวอน คุณทำให้คนไทยเป็นอะไรครับพลเอกประยุทธ์คุณเห็นหรือยัง ว่าการที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยนะครับแล้วมาคิดว่าตัวเองเก่งไปทั้งทุกเรื่องเนี่ยนะครับวันนี้เหมือนกับว่าคนเนี่ยต้องไปอ้อนวอนน่ะ เฮ้ย อ้อนวอนกลุ่มทุนน่ะ ให้เขาเจียดกำไรนะแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปดูก่อนว่าเขาจะให้ได้มากได้น้อยขนาดไหน น่าเศร้านะครับ เราต้องไปขอเจียดคนหลายสิบล้านคนเมื่อวานนี้ผมฟังคุณกรณ์ให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าที่ต่างประเทศตอนนี้เขากำลังออกมาตรการกันอยู่นะคุณจะพูดเรื่องการค้าเสรีก็ตามแต่มันต้องเสรีภายใต้ความสมดุลด้วยนะ ความเป็นธรรมด้วยนะ ถ้ามันเสรีจนแบบว่าโอ้โหไปกองอยู่กับคนไม่กี่กลุ่มเนี่ยนะฮะแล้วคนอีกหลายสิบหลายร้อยล้านคนเนี่ยนะครับ เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสแบบนั้นก็ไม่ใช่เสรีที่ดีละครับ มันเป็นการฉกฉวย เอาความได้เปรียบ ในคำว่าเสรีไปเสรีมันไม่ใช่ดีทุกอย่างนะฮะมันต้อง balance มันต้องสมดุลด้วย แล้ววันนี้คนไทยต้องไปอ้อนวอนต้องไปวิงวอนที่เขาจะให้หรือไม่ให้ยังไม่รู้เลยนะครับ และที่สำคัญย้ำนะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนจนกระทั่งกรเนี่ยออกมาพูด ล่าสุดจุรินทร์ก็ออกมาบอกว่ากรรู้ไม่จริงอย่ามาพูดไม่ใช่อำนาจของกระทรวงพาณิชย์ก็โยนกันไปก็โยนกันมา โอ้โหคุณผู้ชมครับ สำหรับคนไทยที่เหลือเนี่ยผมรู้สึกสงสารนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกสมเพชตัวเองนะ ที่ต้องมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องไป พอเดือดร้อนปุ๊บต้องไปขอเงินกลุ่มทุน แบ่งกำไรก้อนบอกว่าไตรมาสเดียวได้ตั้ง 28,000 ล้าน กำไรนะครับ เราก็คนเหมือนกัน ของมันเป็นทรัพยากรของประเทศ ขายก็ขายกับพวกเรา เราก็ทำให้เขามีกำไรร่ำรวย พอเราเดือดร้อน เราก็ต้องไปวิงวอนให้เขาแบ่งกำไรมาให้เรา มันเป็นการบริหาร ยุทธศาสตร์วิธีคิดของประเทศที่ ต่ำตมมากสำหรับประชาชนน่ะ ทำไมไม่ประชาชนไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของเลยอ่ะ ทรัพยากรที่มีค่าเหล่านี้ กลับกลายเป็นแค่เพียง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเนี่ยต้องตื่นกันได้แล้วนะ ต้องรู้สึกกันได้แล้วนะ ว่าวันนี้บริหารประเทศถึงขนาดต้อง ไปวิงวอนขอแบ่งกำไรจากกลุ่มทุนมาดูแลประชาชนนะ ต้องไปขอความร่วมมือมา เอาศักดิ์ศรีของประชาชนเอาศักดิ์ศรีของ คนหลายสิบล้านคนไปไว้ที่ไหนครับเนี่ย แสดงว่าตอนนี้คนที่เวลาเขาเถียงกันเนี่ยกระทรวงพลังงานกระทรวงพาณิชย์เขาเถียงกันว่าอำนาจเป็นของใคร ผมตอบได้เลยครับอำนาจเป็นของกลุ่มทุนครับ เพราะพวกคุณกลัวเขา พวกคุณเกรงเขา คุณถึงทำอะไรกันไม่ได้ไงแค่นั้นเอง คุณกังวลเขาคุณเกรงใจเขาคุณ พี่นอบพี่เทาต่อเขา ถามว่าอำนาจอยู่ที่ใครอยู่ที่กลุ่มทุน คนพวกนี้เลยไม่โยนกันไปโยนเฮ้ยมึงไปคุยเขาดิเฮ้ยมึงไปทำดิมึงดิเฮ้ยไปคุยเขาเจรจาคุยเขาดีๆเห็นไหมครับ แสดงว่าอำนาจเป็นของกลุ่มทุนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบและต้องการสนับสนุนยุคลแล้วก็ทีมงานยุคลแล้วก็ทีมข่าว Easy News นะครับวันนี้ผมมีเมนูเด็ดจากภาคเหนือและก็เป็นสูตรต้นตำรับจากอำเภอปัวจังหวัดน่านอีกเช่นเดิมนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนั่นก็คือแกงฮังเลครับแกงฮังเลน้ำหนัก350 กรัมนะครับเราส่งไปในกล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะครับพร้อมกับมีถุงรักษาความร้อนแล้วก็รักษาความเย็นนะครับใส่แกงฮังเลเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปิดมิดชิดก่อนที่จะบรรจุเข้าไปในกล่องคุณผู้ชมหากว่าซื้อเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถแกะแล้วก็เทลงไปในกล่องเข้าไมโครเวฟหรือจะเอาไปอุ่นในหม้อในกระทะได้หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้เคย ทานมาบ้างหรือไม่สำหรับแกงฮังเลนี่เป็นสูตรแกงฮังเลบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ1ชุดเราขายแค่เพียง 195 บาทนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือเป็นอย่างมากครับหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะอยู่ด้านล่างคลิปคุณผู้ชมครับจะอยู่ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็บอกกับทีมงานได้เลยนะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปใน inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความของเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้บอกกับทีมงานเข้าไปว่าต้องการแกงฮังเลหรือจะเอาแหนมเอาไส้อั่วก็บอกตรงนั้นได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับหรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาข้างล่าง คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าสนใจมันอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะครับเอาชัวร์นะครับ สั่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็สั่งซื้อบอกว่าสนใจสนใจสนใจได้เลยนะครับหรือไม่เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้เลยนะครับแกงฮังเลนั้นผมตั้งใจทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นอาหารที่พูดตามตรงนะครับผมชอบรับประทาน ที่สุดแล้วนะครับรสชาติดีกลมกล่อมไม่เหมือนใครเป็นสูตรต้นตำรับจากภาคเหนือเป็นอาหารเหนือนะครับหากคุณผู้ชมเคยทานพวกแหนมพวกไส้อั่วไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวทอดแล้วชื่นชมว่าอร่อยมากเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะเป็นสูตรของเมืองน่านนะครับสูตรของอำเภอปัวจังหวัดน่านล้วนๆและแกงฮังเลนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักย้ำอีกครั้ง350 กรัมเราขายอยู่ที่195 บาทนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อและที่สำคัญรายได้นะครับเอามาช่วยสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวและเมื่อมีเวลาหรือว่าพอมีรายได้ที่ พอเหลือเนี่ยนะครับสำหรับการทำข่าวแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมผ่านทีมงานรถข่าวปันสุขนะครับเป็นระยะระยะแล้วก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสื่อแบบยุคลบางครั้ง การพูดการจาสปอนเซอร์ก็ไม่อยากที่จะเข้ามาสนับสนุนสักเท่าไหร่เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่ลีลานะครับอันไหนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรียกร้องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของโฆษณามันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเราก็เลยต้องยืนหยัดหาเงินมาเลี้ยงดูตนเองเลี้ยงดูทีมงานซึ่งมีหลายสิบชีวิตนะครับทุกคนต้องกินต้องใช้การจะออกไปทำข่าวมันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันอุปกรณ์รถราอะไรเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีค่าใช้จ่ายหลายแสนบาทอันนี้ก็ต้องนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกนะครับผมก็เลยหาของดีๆเด็ดๆนะครับทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวน้ำพริกแคบหมูหรือแม้กระทั่งเมี่ยงคำนะครับที่เป็นสินค้าล่าสุดแล้วก็ตอนนี้มีแกงฮังเลนะครับ แพ็คสวยงามนะครับสะอาดสวยงามชุดละ195 บาทนะครับแพ็คแล้วก็ห่อซ้ำอย่างดีเลยถ้าคุณผู้ชมอยากลิ้มลองเมนูเด็ด สูตรเมืองปัวจังหวัดน่านลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ